ช่วงนี้มีแต่เรื่องจริงๆ ประเทศไทยล่าสุดครับมีการจัดสำรวจของทางญี่ปุ่นครับ ประเทศไทยครับเป็นประเทศที่ถูกปฏิเสธวีซ่าเข้าประเทศญี่ปุ่นมากที่สุดในโลกเป็นอันดับหนึ่งครับเนื่องจากว่ามีคนเข้าไปนะครับผมแล้วก็ไปลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมาย ซึ่งเรื่องนี้ครับทุกคนน่าจะรู้แล้วครับว่าตอนนี้สังคมของญี่ปุ่นครับเป็นสังคมสูงอายุไปแล้ว คือมีคนสูงอายุมากกว่าคนวัยหนุ่มครับทำให้มีอัตราการว่างงานมากขึ้นครับและเมื่อมีอัตราการว่างงานมากขึ้นครับมันก็มีช่องว่างให้คนที่ลักลอบเข้าไปทำงานได้มากขึ้นครับบางคนไปอย่างถูกกฎหมายก็ไม่เป็นไรครับแต่บางคนครับใช้ช่องว่างทางกฎหมายคือเรานะครับผมกับญี่ปุ่นนะครับมีการทำวีซ่าฟรีก็คือเดี๋ยวนี้ครับเข้าญี่ปุ่นไม่ต้องใช้วีซ่าแล้วมีพาสปอร์ตเล่มเดียวก็สามารถเข้าญี่ปุ่นได้เลยทำให้เราใช้กฎหมายช่องว่างตรงนี้ครับเมื่อเข้าไปยังประเทศญี่ปุ่นแล้ว ก็อยู่ยาวครับทำงานที่นั่นไปเลยเป็นผีน้อยพูดง่ายๆครับเรื่องนี้ครับไม่ได้เกิดเพียงแค่ที่ญี่ปุ่นที่เดียวครับที่เกาหลีก็เป็นเช่นกันครับที่เกาหลีนี่ก็ปฏิเสธวีซ่าคนไทยไปเยอะเหมือนกันครับเพราะอย่างที่ทุกคนเคยได้ยินข่าวครับว่าคนไทยนะครับหนีวีซ่าเข้าไปทำงานที่เกาหลีแล้วก็อยู่ยาวนะครับผมเป็นจำนวนมากและหลังจากที่ทางรัฐบาลเกาหลีนะครับผมเขาเข้มข้นในการตรวจสอบผลักดันคนไทยที่ไร้วีซ่าครับหรือว่าผีน้อยนะครับผมกลับประเทศซะส่วนมากนะครับทำให้คนเหล่านี้ครับผมถูกแบล็คลิสต์จากทางเกาหลีก็เลยต้องย้ายประเทศครับไปทางญี่ปุ่นแทนครับซึ่งตอนนี้ครับทางญี่ปุ่นนะครับเขาก็ได้ใช้มาตรการตรวจสอบคนไทยเข้มข้นเหมือนกันครับคนที่ดูแล้วมีวี่แววว่าจะไม่ได้ไปแค่ท่องเที่ยวจะไปทำงานแล้วอยู่ยาวครับเขาปฏิเสธ reject ออกจากประเทศหมดเลยครับซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่ายินดีกับประเทศไทยเท่าไหร่ครับกับการที่เราขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ถูกปฏิเสธวีซ่ามากที่สุดในโลก